สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคือวิชาสัมผัสภาษาจีน 2สำหรับนักเรียนชั้นม.1/5 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคือวันที่ 3 ธันวาคม 2564 ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนการนับเลขที่มากกว่า 30 40 50 ขึ้นไปนะคะ แล้วเราก็จะมาฝึกถามอายุของบุคคลอื่นๆในครอบครัวเรา เช่น คุณแม่ของคุณอายุเท่าไหร่ คุณปู่คุณอายุเท่าไหร่ มันจำเป็นต้องใช้ตัวเลขที่มากขึ้นไปอีกนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มที่การทวนคำศัพท์อย่างรวดเร็วก่อนละกันนะคะอ่ะมา เริ่มนะคะ มาเยอะอยู่นะเนี่ยเด็กๆเปิดไมค์คุยกับครูบ้างนะคะ อ่ะก่อนอื่นเลยทวนศัพท์ก่อนค่ะ ทวนศัพท์ก่อนค่ะ คำแรกอ่านว่าอะไรใครจำคำนี้ได้บ้างคะ
今年
เหินห่าวเสียงอินนะอินขอบคุณค่ะน่ารักที่สุดจินเหนียนแปลว่าอะไรคะ จินเหนียนคือปีนี้ต่อไปค่ะคำศัพท์คำที่สองคือ
ปีนี้ 多大？
ตัวต้าเหินหาอายุเท่าไหร่ต่อไปค่ะสุดท้าย
岁。
ซุยอ่ะมีอ้อมอีกคนนึงขอบคุณค่ะเดี๋ยวครูเขียนให้นะ ครูจะมาร์กไว้หมดเลยทุกครั้งทุกคาบที่มีคนอ่านครูก็จะเขียนไว้ว่ามีเด็กคนไหนลองฝึกอ่านครูบ้างอ่ะคราวนี้นับเลขค่ะต้องทวนทุกคาบเพราะว่าสำคัญนะคะ เอาแค่1 ถึง 10ก่อน อ่ะว่ามา e ช่วยกันลูก e 二
一、二、
三
สาม
四มีเสียงเบสด้วยอู
五、
六
六、
七七ลูก七
八、
八
九、
九
十。
十โอ้ยวันนี้มีเบสด้วยดีใจจังเลยอ่ะมาร์กไว้เลยเยี่ยมมากนะคะ
ผมไม่เริ่มแล้วครับผมก็ส่งนาทีแค่นั้นแหละไปแล้วครับ
ก็ แล้วนับเลขที่มากกว่า10แล้วคะก็ไม่มีอะไรก็แค่เอาฉือตั้งอ่ะครูวงแล้วกันนะคะเอาฉือตั้งไว้แล้วก็ตามด้วยเลขต่างๆค่ะอ่ะ11ค่ะฉือ งี้ครูข้ามกระโดดแล้วกันไม่ต้องแบบพูดทุกคำไม่งั้นมันก็นานนะคะเอา10 12แล้วกันค่ะอายุ12ฉืออะไรคะฉือกับอะไรคะ
12、
ฉือเออ13ค่ะฉือ
13、
ซานอ่ะกระโดดนะ15ค่ะฉือ
15、
อู่18ค่ะฉือ
18。
ปาเหินห่าวอ่ะโอเคดังนั้นเราถ้าเบื้องต้นที่ครูบอกว่าให้จำก็คือฉือเออและก็ฉือซานก็คือ12 13อายุตัวเองนะคะดังนั้นอ่ะอันนี้คือทวนของเก่าก่อนนะคะปีนี้คุณเท่าไหร่ถามยังไงคะหนีจินเหนียนอะไรคะ หนีจินเหนียน
你今年多大？
เหินห่าวหนีจินเหนียนตัวต้าหนีจินเหนียนตัวต้าอ่ะครูสุ่มถามค่ะเอาอินก่อนหนีจินเหนียนตัวต้าลองตอบอายุตัวเองสิลูกอายุ12หรือ13นะวอจินเหนียนว่ามาวอจินเหนียน อ่ะไปไหนละทิปอ้อมค่ะอ้อมครูถามอ้อมก็ได้หนีจินเหนียนตัวต้าครูถามอ้อมก่อนเดี๋ยวกลับมาที่อิน我今年บอกอายุตัวเองลูก
我今
我今年
我
ค่ะ10
13岁
十เท่าไหร่นะ10เท่าไหร่นะลูก十อ้อมอายุเท่าไหร่นะคะ10เท่าไหร่ลูก十เท่าไหร่คะ
了。13岁。
十三โอเคค่ะ十三岁ต่อไปค่ะอินค่ะ你今年多大
我今年12岁。
很好我今年12岁นะคะอ่ะเมื่อกี้มีใครเปิดไมค์ได้อีกบ้าง เมื่อกี้ มีตินไหมเมื่อกี้ ตินคะอ่ะติน你今年多大ลองตอบสิคะ我今年
我今年
อ่ะ10เท่าไหร่ลูกหนูอายุเท่าไหร่10เท่าไหร่ ตินหนูอายุเท่าไหร่ลูก10เท่าไหร่คะ
3ครับ
13岁13岁
13岁。
โอเคอ่ะประมาณนี้อันนี้คือเบื้องต้นนะคะก็คือการถามอายุการบอกอายุของตัวเองต่อไปที่เราเรียนไปคาบล่าสุดนะคะก็คือการถามอายุของพี่สาวน้องชายอันนี้คือทวนค่ะทวน อ่ะเดี๋ยววันนี้จะไปถามอายุของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของเราอ่ะใครลองเมื่อกี้ตินแล้วอ้อมแล้วนะคะอินแล้วอ่ะเบสลองอ่านประโยคนี้ให้ฟังหน่อยไหมคะหนีเมยเมยอะไรคะหนีเมยเมย หนีเมยเมย มีใครเปิดได้บ้างอ่ะภูมิ ไปเข้าห้องน้ำใช่ไหมคะอ่ะคุณเพลงคะเพลงลองอ่านให้ฟังได้ไหมคะหนีเมยเมยอะไรคะหนีเมยเมย เพลงคะ เด็กๆอ่ะการ์ตูนอ่านให้ครูฟังหน่อยเร็วหนีพูดตามครูก็ได้หนีเมยเมย
ไม่เหมย
เมยเมยจิ้นเหนียนตัวต้า
今年多大？
เหินห่าวเก่งมากค่ะเวลาตอบก็ตอบหว่อเมยเมยจินเหนียนตามด้วยอายุนะคะเช่นอายุ5ขวบค่ะ5ขวบอู่ อู่นะคะอู่ซุยอู่ซุยนะคะอู่ซุย อ่ะลองดูหว่อเมยเมยอะไรคะหว่อเมยเมย หว่อเมยเมยจินเหนียน อ่ะอ้อ
我妹妹今年
อู่我妹妹今年5岁เก่งมากค่ะอ่านการ์ตูนน่ารักมากเดี๋ยวครูมาร์กไว้ก่อนว่าชอบนี้การ์ตูนเปิดไมค์อ่านกับครูด้วยน่ารักที่สุดนะคะต่อไปค่ะคราวนี้ อ่ะ น้องชายของคุณปีนี้เท่าไหร่เนี่ยถ้าเกิดเรียนในห้องเรียนนี่คือครื้นมากนะแต่พอดีเรียนแบบนี้ก็มันจะเงียบมากเลยลูกอ่ะใครอยากลองอ่านดูบ้างเลยคะ น้องชายของคุณปีนี้เท่าไหร่หนีตี้ติ หนีตี้ติ
年多
很好你弟弟今年多大อ่ะใครจะลองตอบได้บ้างน้องชายของฉันปีนี้อายุ10 ขวบค่ะ十岁อ่ะลองอ่านดูสิคะ我弟弟
我弟弟今年10岁。
很好我弟弟今年10岁我弟弟今年10岁ต่อไปค่ะถามอายุพี่สาวค่ะ你姐姐อะไรคะ你姐姐今年
今年
多大？
你姐姐今年多大อ่ะสมมติว่าพี่สาวอายุ18ค่ะ18อ่ะ18นะคะ我姐姐今年อะไรคะ我姐姐今年
我姐姐今年18。
18岁岁นี่เสียงอ้อมน่ารักมากค่ะอ่ะต่อไปค่ะพี่ชายของคุณปีนี้เท่าไหร่你哥哥你哥哥今年อะไรคะ你哥哥
多大？
很好
今年。
เสียงใครเอ่ยเสียงตินปะอ่ะเมื่อกี้เสียงใครคะเสียงเหมือนมีเสียงผู้ชายด้วยมีอ้อมน่ะเปิดไมค์ด้วยตอนนี้你哥哥今年多大นะคะ你哥哥今年多大อ่ะเวลาตอบก็คือ我哥哥我哥哥今年我哥哥今年อ่ะเอา24แล้วกัน24岁เวลาตอบว่าไงคะ我哥哥我
我哥哥
哥哥今年24
二
岁24岁นะคะอ่ะมาคราวนี้เรามาดูการถามอายุคุณพ่อการถามอายุคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของเรานะคะแต่ก่อนอื่นถ้าถามอายุคุณพ่อคุณแม่เป็นไงเราก็ต้องรู้จักเลขที่มากขึ้นไปอีกมากขึ้นไปอีกนะคะสมมุติว่า30ขึ้นไปค่ะอ่ะ30ขึ้นไปเอาอะไรตั้งคะเอาอะไรตั้งเอา
三
เลข3ตั้งตามด้วยเลข10นะคะแล้วก็ตามด้วยเลขอะไรก็ว่าไปอ่ะครูจะลองสุ่มนะครูจะลองสุ่มเลขนะคะเช่นอ่ะ32ค่ะ32มีเลขอะไรบ้างลูก32มีอะไรคะ
32。
很好32
五
เก่งมาก35ค่ะ30อะไรคะลองหาเร็ว
30
อ่ะ30หาเลข5ลูกเลข5คือเลขไหน
五
五三十五ต่อไปค่ะ37ค่ะ三อะไรคะ三
三十七。
十37นะคะอ่ะต่อไปค่ะถ้า40ก็คือเลข4กับเลข10มีอะไรบ้างคะ四ซื่อซื่อกับอะไรคะเลข4กับเลข10ซื่อ
四十。
ซื่อสืออ่ะเดี๋ยวหนูลองถามอายุเหล่าซือเพราะว่าอายุเหล่าซือจะอยู่ราวๆนี้นะคะดังนั้นหนูลองถามที่เหล่าชื่อจินเหนียนตัวต้าเดี๋ยวเราซื้อจะบอกแล้วให้ทายที่เหล่าซืออายุเท่าไหร่อ่ะลองถามว่าเหล่าชื่อจินเหนียนตัวต้า
老师今年多大？
很好老师今年多大老师ตอบนะคะ老师今年37岁เท่าไหร่คะ
38
37
เป็น37
ถูกต้องเราชื่อปีนี้อายุ37ปีนะคะ37นะคะ37ปีอ่ะคราวนี้เรามาดูในโจทย์ของเรากันอ่ะมาเดี๋ยวจะให้ลองอันนี้เป็นเนื้อหาของวันนี้แล้วนะคะอ่านประโยคที่1ค่ะพ่อของคุณปีนี้เท่าไหร่หนีอะไรคะหนีป้าปะ
你爸爸今年多大？
อ่ะหนีป้าปะจินเหนียนตัวต้าครูหาคนตอบให้ลูกอ่ะอันนี้ภูมิถามนะคะอินตอบลูกอินตอบพ่อของฉันค่ะแล้วเดี๋ยวให้แปลด้วยว่าแปลว่าอะไรหวอป้าปะอ่ะอินลองตอบลูกหวอป้าปะ
我爸爸今年
เลขอะไรลูกซื่ออ่ะซื่อ
45。
45คือเลขอะไรคะซื่อ一二三四四คือเลข
สี่
4อ่ะ
15
十อ่ะ40กับ5ก็คือ45นั่นเอง45岁นะคะ45岁โอเคอ่ะคู่แรกเรียบร้อยนะคะต่อไปค่ะแม่ของคุณปีนี้อายุเท่าไหร่หนีม่าหมาอะไรคะหนีม่าหมาอ่ะ
你妈妈今年多大？
โอเคเสียงตินน่ารักว่าหนีม่าหมาจินเหนียนตัวต้าดังนั้นอ้อมตอบได้ไหมคะหว่อม่าหมาหว่อม่าหมา
我妈妈今年
อ่ะลองอ่าน
38
เก่งมากเก่งมากสร้างสือปาคือเลขเท่าไหร่คะมีอะไรบ้างซานอีเออร์ซาน
岁。十。
30เลข8อ่ะปาก็คือ8อ่ะก็อายุ38นั่นเองเก่งมากค่ะต่อไปค่ะคราวนี้ต้องมากขึ้นอีกนะเพราะว่าเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายดังนั้นเราไปลองฝึกนับเลขที่มากกว่า40และ50กันค่ะอ่ะมาถ้าเราจะนับเลข40ขึ้นไปเราก็ต้องตั้งด้วยอะไรคะเอาเลขอะไรตั้งเอาเลข4ซื่ออ่ะซื่อตั้งนะคะตามด้วยเลข10ค่ะ10ก็คือ十十นะคะแล้วก็ตามด้วยเลขต่างๆอ่ะครูสุ่มนะคะ42ค่ะ42หาเร็วอันไหนคือ42อะไรบ้างคะมีอะไรคะ四
42。
很好42อ่ะเสียงอินนะคะ42ต่อไปค่ะ45ค่ะ四อะไรคะอันนี้ง่ายเร็ว
5。
45ต่อไปค่ะ48ค่ะ四是
48
48 48ต่อไป50ก็คือเอาเลข5ตั้งตามด้วยเลข10ค่ะก็เป็นอู่อะไรคะอู่
50
ฉืออ่ะเดี๋ยวเราต้องนับเลข50 60ไปด้วยเลยเพราะว่าเดี๋ยวคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ยอายุอย่างต่ำก็50ขึ้นไปนะคะ51ค่ะ51ช่วยกันลูกอู่นะคะอู่
11
ฉืออี很好51ต่อไปค่ะ5เดี๋ยวแป๊บนึง51นะคะ56ค่ะ56อู่อะไรคะ
51 56
六
อู่ฉือแล้วก็เลี้ยวค่ะอู่ฉือเลี้ยวอู่ฉือเลี้ยวนะคะ59ค่ะอู่อะไรคะ
59
อู่ฉือจิ๋วคราวนี้60ค่ะก็เอาเลข6ตั้งเลี้ยว
60
เลี้ยวฉือคราวนี้63ค่ะเลี้ยวอะไรคะ
63
เลี้ยวฉือซาน
3
67ค่ะ67
67
เลี้ยวฉือแล้วก็ชีค่ะ69ค่ะเลี้ยว
69
เลี้ยวฉือจิ๋วถ้า70ก็แค่ชีฉือ
70
ดังนั้นหลักการนับเลขถ้าเรานับ1ถึง10ได้เราสามารถนับ1ถึงอะไรได้เลยคะนับไปเรื่อยๆจะนับได้ถึงไหน
100ได้เลย
อ่ะนับได้ถึง99ก่อนเพราะว่า100จะต้องใช้อี้ป่ายนะคะอี้ป่าย
160
ใช่อี้ป่ายแต่ว่าเราเอาแค่ถึง99ก่อนเอาแค่นับเลข1ถึง99ให้ได้ก็แม่นๆก็พอแล้วนะคะคราวนี้เหลือเวลา8นาทีน้อยมากมาช่วยกันอ่านค่ะนี่คือบทเรียนของวันนี้นะคะอ่ะหนีอะไรคะหนีเย
你爷爷今年多大？
เยเย่คือใครเราต้องจำให้ได้ก่อนเยเย่คือ
ปู่
คุณปู่นะคะคุณปู่หนีเยเย่จินเหนียนตัวต้าอ่ะคราวนี้อ่ะครูไม่ได้กำหนดอายุให้เหรอเนี่ยแป๊บนึงนะคะ ครูไม่ได้กำหนดอายุให้อ่ะเดี๋ยวครูกำหนดให้เองเลยมาเอาเท่าไหร่ดีเดี๋ยวครูนึกก่อนเอาเท่านี้อ่ะมาเมื่อกี้ภูมิถามแล้วครูหาคนช่วยตอบภูมินะคะอินค่ะอินตอบภูมิหน่อยค่ะวอเยเย่จินเหนียนวอเยเย่จินเหนียน
年
วอเยเย่จินเหนียนเท่าไหร่คะเลี้ยว
62岁。
我爷爷今年62岁我爷爷今年62岁อายุเท่าไหร่ให้นับเองเลี้ยวคือเลขอะไรคะ一二三四五六
หก
6ค่ะ十เลขอะไรคะ
10
10ค่ะ60เออละคะ
สอง
2ดังนั้นปีนี้คุณปู่อายุเท่าไหร่คะ
62ค่ะ
62อ่ะประโยคต่อไปให้อินถามแล้วเดี๋ยวหาคนตอบให้ค่ะอ่ะอินว่ามาหนีไหนนายว่ามาหนีไหนนาย
你奶奶今年多大？
หนีไหนนายจินเหนียนตัวต้านะคะไหนนายคือใครคะคุณอะไรเอ่ย
คุณย่า
คุณย่าค่ะอ่ะมาใครอ้อมตอบอินได้ไหมคะอ้อมขา
ไปค่ะ
มาอ้อมสู้ๆอ้อมตอบนะออกตอบอินให้ครูฟังหน่อยลูก我奶奶
我奶奶今年50
八五十ถูกแล้ว58
58
58岁ใช่แล้ว五十คือเลขอะไรคะ五十一二三四五五คือเลขอะไร五
ห้า
เลข5อ่ะ五十ก็คือ50นั่นเองปาคือเลขอะไรคะปา
แปด
8เก่งมากดังนั้นคุณย่าของฉันปีนี้อายุเท่าไหร่คะ
58ค่ะ
58 58นะคะอ่ะคราวนี้ให้ชื่ออะไรนะพิมพ์ให้อ้อมถามแล้วเดี๋ยวตินยังอยู่ไหมลูกตินขา เดี๋ยวตินตอบแล้วเดี๋ยววนกลับไปที่ภูมินะคะอ่ะอ้อมถามลูกหนีไหวกงว่ามาหนีไหวกง
你外公今年多大？
เหินห่าวเก่งมากอ่ะตินรอโจทย์จากครูแป๊บนึงลูกเดี๋ยวครูกำหนดโจทย์ให้นะคะส่วนใหญ่ก็จะอายุประมาณแบบไม่เยอะมากนะคะอ่ะ มาตินสู้ๆว่ามาหว่อไหวกง ตินครับว่ามาอ่านตามลูกหว่อไหวกง
我外公
จินเหนียน
我
ไหวกง
外公
จินเหนียน
今年
อ่ะเลข6อ่ะขอโทษค่ะครูไปบอกแล้วริ้วเลขอะไรคะริ้ว ริ้วลูก一二三四五六六คือเลขอะไรคะริ้ว ตินขาเลข6 ค่ะ
เลข 6ครับ 5แล้วครับ
ใช่60อู่ก็คือ5ก็คือ65นั่นเองเอาใหม่อีกรอบหนึ่งลูกวอ65ใช่วอไหวกงจินเหนียน六十五岁อ่ะตินขออีกรอบค่ะวอไหวกง
6
วอไหวกง
我外公
จินเหนียน
我外公今年
จิน 65岁65岁
65岁。
เก่งมากอ่ะคราวนี้ตินถาม
65
ใช่อ่ะตินถามภูมิค่ะหนีไหว้ผัวจินเหนียนตัวต้าว่ามาหนีไหว้ผัว
我
จินเหนียน
今年多大？
อ่ะโอเคอ่ะภูมิขอเอาโจทย์ให้อันนี้เอาวิครูหลุดปะ เด็กๆครูหลุดปะคะ แป๊บนะคะ ทำไมมันหลุดแป๊บนึงลูก แป๊บหนึ่ง นักเรียนได้ยินเสียงครูไหมคะได้ยินไหมได้ยินไหม ได้ยินไหม ครูกลับมายัง นักเรียนครูกลับมายังคะ ทำไมเงียบเด็กๆครูกลับมายัง
กลับมาแล้วครับ
โอเคโอเคเด็กๆต้องผ่านครูด้วยนะเพราะว่าครูไม่รู้ว่า แบบครูหลุดแล้วครูกลับมาหรือเปล่าเนี่ยค่ะนะคะสักครู่นะลูกอีก3 นาทีอ่ะครูจะเล่นให้จบนะคะอ่ะแป๊บนึงนะลูก โอเคหน้าจอมาแล้วอีกนิดเดียวจะจบแล้วค่ะอ่ะภูมิเมื่อกี้ตินถามแล้วภูมิรอตอบนะคะอ่ะคนนี้ อายุเยอะเลยอายุเยอะเลย อ่ะภูมิว่ามาหว่อไหว้ผัว
ไม่เห็นที่เราซื้อแชร์เลยครับ
วอ ไม่เห็นเหรอลูกแป๊บนึงนะคะแต่ว่าครูเห็นของครูแล้วนะแป๊บนึงนะลูก ตอนนี้ทุกคนเห็นหน้าจอครูไหมคะ เด็กๆแต่ครูในจอคอมครูอะครูเห็นของครูอยู่เห็นไหมหนูเห็นไหมลูก
ยังไม่เห็นเลยฮะ
ไม่เห็นเนาะ
มันเป็นรูปทีวี
รูปทีวีแป๊บนึงนะ เอ๊แต่ว่าแป๊บนึงนะคะ แต่ว่าหน้าจอครูมันเห็นนะเดี๋ยวครูแชร์ใหม่เหรอหรือยังไงอ่ะเอาใหม่ครูแชร์ให้ใหม่แล้วกัน อ่ะครูแชร์อีกรอบนะคะ จะหมดเวลาแล้วเหลือ2 นาที มา
ครูขาหน้าจอครูหายค่ะ
ใช่ฮะ
ไปแล้วทำยังไงดีอ่ะเอาใหม่แป๊บนึงนะ เอาใหม่ เข้ามาใหม่ เหลืออีก2 นาทีได้ยินเสียงครูไหมคะครูออกแล้วเข้าใหม่ได้ยินไหมคะ
ได้ครับ
โอเคได้ยินอ่ะลองแชร์หน้าจอนะแป๊บนึงนะลูก แชร์หน้าจอ จะหมดเวลาแล้วค่ะเหลือ2 นาที อ่ะเห็นไหม เห็นไหมคะ เห็นยัง เห็นยัง
เห็นแล้วครับ
เห็นโอเคอ่ะประโยคสุดท้ายค่ะก่อนหมดเวลาค่ะภูมิว่ามาหว่อไหว้ขอ
我外婆今年72岁。
七十二岁คือเลขอะไรคะ七十
72。
72โอเค เดี๋ยววันนักเรียนคะสัปดาห์หน้าทราบใช่ไหมว่าเราจะเรียนแค่หมายถึงว่าวิชาครูมีแค่วันเดียวก็คือวันพุธ วันจันทร์กับวันศุกร์หนูเป็นวันหยุดของหนูนะคะดังนั้นเนี่ยครั้งหน้าครูจะสอนหนูพูดเป็นประโยคค่ะ เขาคือจุดๆของฉันปีนี้เขาอายุเท่าไหร่เขาคือพ่อของฉันเขาคือแม่ของฉันอะไรก็ว่าไปนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มเรียนพอหมดอันนี้ครูจะสอนให้เป็นประโยคแล้วนะคะแนะนำประโยคครอบครัวแบบเป็นข้อความยาวๆแล้วค่ะว่าครอบครัวของฉันมี4 คนมีคุณพ่อคุณแม่มีน้องมีอะไรก็ว่าไปแล้วก็เขาคือใครอายุเท่าไหร่เนี่ยค่ะจะประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยหนูเตรียมข้อมูลบุคคลในครอบครัวไว้เลยนะ ครอบครัวหนูมีใครบ้าง อายุเท่าไหร่บ้างเดี๋ยวจริงๆถ้าเรียนในห้องครูจะให้หนู เขียนด้วยซ้ำเขียนออกมาเป็นเรื่องยาวๆออกมานะคะ โอเคค่ะแล้วก็เดี๋ยววันพุธหน้าก็อาจจะทำ live worksheet มาให้หนึ่งงานนะคะแล้วเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันนะคะงั้นครูก็ขอจบคาบเรียนเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆคะบ๊ายบาย